นักข่าวสาวค่ะกราบขอขมาหลวงปู่แสงนะคะ บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะล่วงเกินหลวงปู่ค่ะ เพียงแต่ว่าอยากจะพูดสะท้อนไปถึงพระเลขานะคะ ที่เขาเนี่ยเหมือนไม่ให้เกียรติผู้หญิง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเธอเองก็ถูกพ้นสภาพการเป็นผู้สื่อข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะภายหลังจากที่ต้นสังกัดนะคะ สั่งลงดาบนักข่าวสาวที่เธอเองก็ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม ขณะที่มีการลงพื้นที่ค่ะ แล้วก็เหมือนว่าบุกตรวจค้นหลวงปู่แสงนะคะ นักข่าวสาวคนนี้ค่ะ เขาก็ได้มีการเข้าไปกราบขอขมาหลวงปู่แสง พร้อมกับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเพียงแค่อยากสะท้อนออกไปให้ถึงพระเลขา เพราะว่าพูดไม่ดีเหมือนว่าดูถูกผู้หญิงเกินไปนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทางสำนักข่าวใหญ่สองแห่งค่ะ เขาก็ได้มีการสั่งลงโทษนักข่าวนะคะ ที่ทำข่าวเกี่ยวกับหลวงปู่แสง รายแรกก็คือเป็นนักข่าวหญิงช่องดังค่ะ โดนสังกัดเนี่ยลงโทษทั้งหมดสามเรื่อง ประกอบไปด้วยหนึ่งเลยให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยเข้ากราบขอขมาหลวงปู่แสง สอง คือการพักงานโดยไม่มีกำหนดค่ะ และสาม ช่วงพักงานเนี่ยก็ให้เธอได้เรียนรู้ถึงจรรยาบรรณและวิชาชีพของสื่ออย่างมืออาชีพ อีกรายค่ะเป็นนักข่าวชายนะคะ อีกหนึ่งช่องเป็นช่องดังเหมือนกันค่ะ บทลงโทษก็คือมีการตักเตือน รวมไปถึงพิจารณาสั่งพักงานเป็นระยะเวลา เจ็ด วันค่ะ แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อตรวจสอบจริยธรรมในวิชาชีพสื่อทันที ก่อนที่จะมีการกำหนดบทลงโทษเพิ่มเติมต่อไปนะคะกระทั่งคุณผู้ชมคะล่าสุดมีความคืบหน้าค่ะ ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ เย็นวันที่ สิบสาม พฤษภา นักข่าวสาวแล้วก็บรรณาธิการข่าวค่ะ ได้เดินทางไปกราบขอขมาหลวงปู่แสงที่หน้ารูปของหลวงปู่นะคะ ในจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ ทีนี้ต่อมาทางด้านของลูกศิษย์เนี่ย เขาก็ได้มีการส่งตัวแทนเข้ามารับทราบเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งนักข่าวหญิงเอง แล้วก็บรรณาธิการข่าวเองอะนะคะ ก็ได้มีการไหว้ขอโทษตัวแทนลูกศิษย์พร้อมกับร้องไห้ปล่อยโฮออกมาอย่างหนักเลยค่ะ ในด้านของตัวแทนลูกศิษย์นะคะ เขาก็เผยว่าให้อภัย แล้วก็เข้าใจในทุกๆฝ่ายนะคะ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ และคุณผู้ชมคะต้องบอกว่า ล่าสุดค่ะ เรื่องราวนี้นะคะ ทางข่าวของ เวิร์คพอยท์ เองเนี่ย เขาได้ออกมาประกาศความผิดพนักงานค่ะ โดยมีการระบุนะคะว่าตามที่นางสาววาสนาศรีผ่องผู้สื่อข่าว เวิร์คพอยท์ เนี่ย ได้ทำผิดจริยธรรมและจรรยาบรรณในวิชาชีพสื่อมวลชน ในการทำข่าวของหลวงปู่แสง โดยมีความผิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีกิริยาไม่เหมาะสมไม่เคารพต่อแหล่งข่าว สอง แสดงความไม่เป็นกลางในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน และ สาม ตัดสินใจร่วมกับสื่อสำนักอื่น และแหล่งข่าวในการสร้างหลักฐานโดยไม่ขออนุญาตผู้บังคับบัญชา หรือรายงานต้นสังกัด กองบรรณาธิการข่าว เวิร์คพอยท์ จึงมีมติให้นางสาววาสนาศรีผ่อง พ้นสภาพการเป็นผู้สื่อข่าว เวิร์คพอยท์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม